ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับของน้าป๋อนะครับวันนี้ครับ วันนี้น้าป๋อก็ มาเที่ยวที่เมืองโบราณสมุทรปราการนะครับผมก็ เมืองโบราณสมุทรปราการนี้ก็ เปิดให้เข้าชมกันนะครับ แต่ว่าเปิดให้เข้าชม แค่ บางส่วนนะครับ ก็ชมฟรีครับวันนี้ก็ไม่ได้เสียค่าบัตรอะไรนะครับ ทุกทีก็จะเสียค่าบัตรอยู่ประมาณ 360 บาทนะครับ ก็360 บาทนี้ก็ สามารถที่จะ เราก็เอาจักรยานนะครับ เขาให้จักรยานฟรีหนึ่งคันครับ ขี่เข้าไปชมด้านในได้นะครับ ขี่เข้าไปชมด้านในได้นะครับ ก็ แต่วันนี้เขาไม่ได้เปิดไง ก็เปิดให้ชมบางส่วนก็ถือว่าฟรีไปครับ ก็เดี๋ยวนี้นะป๋อก็จะเก็บนะครับ ภาพบางส่วนนะครับ ที่เขาเปิดให้ชมได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผม ครับไปกันเลยครับผม ครับนี่ก็เป็นพระสมุทรพระองค์เจดีย์นะครับ เป็นเขาจำลองเอาไว้นะครับ คือย่อส่วนลงมานะครับ อันนี้ก็ เดินตรงเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นมี นักท่องเที่ยวบางส่วนนะครับ เอาจักรยานจากที่บ้านมาปั่นชมกันเลยนะครับ ถนนก็ร่มรื่นนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีรถเข้าออกเท่าไหร่นะครับผมจะมีก็เฉพาะรถของส่วนทางเจ้าหน้าที่นะครับ มาถึง พิพิธภัณฑ์โบราณสถาน ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น พระบรมธาตุไชยา ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ย่อส่วนมาให้ชมกันนะฮะ โอ้ก็ไม่เล็กนะฮะ ก็ถือว่า ย่อมาได้แบบใหญ่เหมือนกันนะครับผม ทางที่ผมจะเดินตรงไปก็จะเป็น ตลาดขายของเก่านะครับ แต่วันนี้เขาก็ไม่ได้ขายอะไรหรอกครับผม เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเปิดนะฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ ข้างในก็จะเหมือนกับย้อนยุคเลยนะครับ จะมีเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่เขาเอามาโชว์กันนะครับ จะถอดรองเท้าแป๊บหนึ่งนะ ทีวีรุ่นนี้จำได้เลยครับ สมัยเด็กๆนี่ ร้องไห้อยากให้พ่อซื้อนะฮะ ทีวีขาวดำครับ วันนี้ก็ได้มาเห็นนะครับ หาดูยากครับ ทุกวันนี้ นี่เป็นพวก หม้อต้มน้ำสมัยก่อนเลยนะครับ ไม่รู้สมัย สุโขทัยหรืออยุธยาก็ไม่รู้นะ ของที่ระลึกขายบางส่วน
เมื่อกี้เจาะพัดลมโอ้โหแบบ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
น้ำก่อนทานน้ำก่อน
ของที่ระลึกขายบางส่วน เข้าไปดูน้ำตกกันฮะ น้ำตกสวยงามมากครับเป็นน้ำตกจำลองนะฮะ
คุยเพราะผู้หญิงมีนิสัยชอบเมาส์นะครับแต่จริงๆแล้วผู้ชายไม่ชอบเมาส์นะพี่ ผู้ชายชอบโม้
ครับนี่ก็เข้ามาสวนด้านในแล้วนะครับ เป็นวิหารนะครับสร้างสวยงามนะครับ ก็ดีนะครับว่าเขายัง เปิดให้เข้าชมฟรีก็จริงแต่ว่า ได้เข้ามาชมลึกถึงขนาดนี้นะครับปกติ เข้ามาชมมาลองใกล้ๆเลยนะครับ ก็เข้ามาชมด้านในนะครับ เป็นภาพวาดลายไทยนะครับ ภาพลงสีน้ำมันนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ เป็นพระปรางนอนนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะฮะ ถือว่าข้างในนี้สวยมากเลยนะครับ ตกแต่งได้งดงามมากนะครับ ครับก็เป็นบางส่วนนะครับ ที่ว่าเก็บภาพมาให้ดูนะครับ ก็ ถ้าข้างในจากนั้นก็จะเข้าชมไม่ได้นะเพราะว่าเขายังไม่เปิดเป็นทางการนะครับ ก็ เดี๋ยวรอเปิดเป็นทางการนะครับ ค่อยมาเสียบัตรซื้อเข้าชมกันนะครับ บัตรก็310 บาทครับนะครับ ได้จักรยานฟรี1คันปั่นเข้าไปชมบรรยากาศข้างในครับผมนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ ครับป๋อก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ คือ เข้าได้แค่นี้ครับผม ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็ จะถ่ายมาให้เต็มรูปแบบอีกทีนะครับ แบบก็เปิดเป็นทางการนะครับผมครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ